FamFed33 is back. วันนี้ครับ อยู่ต่างจังหวัด หลายคนถามว่าพี่แฟมใช้ skincare อะไรทำไมหน้าใสจัง คือหน้าผมก็ มันดีขึ้นจากแต่ก่อนเยอะนะครับ แต่ว่า หนึ่งคือผมไปเข้าคลินิก The Master แล้วก็ มีดูแลเองด้วยนะครับ ก็จะมาบอกกันเดี๋ยวจะย้อนภาพดู before ตอนนั้นที่หน้าแพ้เป็นไง แล้วตอนนี้ผ่านมาก็หลายเดือนแล้ว ผมก็จะมารีวิว skincare ที่ผมใช้กัน <coughs> เป็นจริง อันนี้เป็น cleansing นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นยี่ห้อไว้แล้วกัน แล้วตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ ผมบรรจุใส่เข้ามา เดี๋ยวจะ โชว์ให้ดู ขึ้น insert ให้ดู นี่ก็เป็น cleansing toner แล้วก็เซรั่ม นี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ
ไม่มีสปอนเซอร์นะ ไม่มีสปอน
เขาไม่ได้จ้างเรา ผมใช้เป็น DDC Dr.Demis Serum เนี่ย แล้วก็Moisturizer Cerave นะครับตัวนี้ Facial Moisturizing Lotion ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับผิวทั่วไปผิวแห้ง เพราะว่าตัวนี้มันช่วย <coughs> ลดเกี่ยวอาการเกิดสิวอะไรพวกนี้นะครับ ความชุ่มชื้น แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็น Facial Gel นะครับ ตัวนี้เป็นความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ La Roche-Posay Effaclar Duo Plus ตัวนี้ก็ช่วยเกี่ยวกับการเกิดอาการการเกิดสิวต่างๆนะครับ ไม่ให้สิวขึ้นง่ายๆ แล้วก็ไม่ซ้ำซากอะไรเอง ผมใช้3ตัวนี้ประมาณรูทีนหนึ่ง แค่นี้เอง ผมใช้ไม่เยอะ แล้วก็จะมี เป็นบางตัว เป็นบางตัวก็จะใช้อยู่บ้านอย่างเงี้ย แต่ว่าหลักๆคือใช้3ตัวนี้แน่นอน ส่วนต่อมา ยาแต้มสิว ยาแต้มสิว ถ้าเป็นสิวอักเสบ สมมุติมีสิวอักเสบ ผมใช้เป็น Provamed นะครับ ตัวนี้ สีม่วง ส่วนตัวนี้ก็เป็น Provamed เอาไว้สำหรับสิวผด หรือว่าสิวอุดตันปะวะ ไม่แน่ใจ แต่นี้สิวอุดตันใช้ได้ สีฟ้า ส่วนตัวนี้ยาแต้มสิวเป็น สำหรับ ลดรอยสิว พิริก้านะครับ คือราคาที่ไม่ได้บอกเพราะอะไรหรอคือไม่แน่ใจเพราะว่าบางครั้งมันมีส่วนลดเนี่ยแต่ผมซื้อมาบอกเลยว่าไม่แพง แล้วก็ ฮิมาลัยตัวนี้เป็น eye cream แค่นี้เอง ง่ายๆแล้วก็ครีมกันแดดเหรอ
That's it, I'm through.
ครีมกันแดดก็จะใช้เป็น คือที่วันนี้
A few moments later.
เอ้ย ที่วันนี้หยิบมารีวิวเพราะอะไรวะ เอามาพอดีไง แต่ว่าทุกวันตอนเช้าเย็นอ่ะ ผมจะทาเป็นแซก AC 2.5 ตัวนี้ แล้วก็ครีมกันแดดที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Eucerin Sun Protection SPF 50 Sensitive Protect ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันกันน้ำกันเหงื่อด้วยความที่เราเป็นคนเหงื่อเยอะ เราก็จะใช้ตัวนี้ รีวิว skincare 5 นาที easy
Easy!
แค่นี้เองผมใช้ แล้วบอกเลยว่าหน้าผมดีขึ้นเยอะมาก แต่ว่าในแต่ละวันผมก็จะมีการมาร์กหน้าบ้าง มีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลความชุ่มชื้นทา เขาเรียกว่าอะไรทาเป็น night cream ก็คือหลัง skincare เนี่ย ผมก็จะใส่เวลาผมออกมานอกผมก็จะใส่เป็นซอง ซองสำลี เราก็จะใส่เป็นซองสำลีไป เพื่อที่จะง่ายต่อการจำแล้วก็ไม่ป้องกันการหล่นการหก แค่นี้ครับ มาน้อยแต่มานะ บ๊ายบาย see you.